เราตอบพี่พี่ตอบพี่เมย์ไปแล้ว
พี่ไม่ต้องมาหลอกหนูหนูว่าหนูรู้แล้ว
อ่ะได้
พ่อพี่ใช่ไหม
ไปรู้ได้ยังไง
ใส่แว่นมาเหมือนพ่อเลยเหรอ
นกตอบ
อาการออกไปจะตอบพ่อใครเอาดีๆไม่รู้พ่อใคร
พ่อใคร
ยังไม่ได้ตอบพ่อเบียร์นะ
ถามแล้ว ถามเลย
ป๊าป๊าโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกัน
สวัสดีค่ะมีวลานะคะ
สวัสดีครับชื่อเตอร์ครับ
สวัสดีครับคุณครับ
สวัสดีค่ะลูเทอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะพูดน้อยแล้วกัน
อันนี้จะพูดน้อยเหมือนกัน
โอเค
กูอยากให้มึงพูดน้อยทั้งคู่เลย ก็คือมันใกล้วันพ่อแล้วไง คิดว่าเราจะให้ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายหน้าแม่
ก็ต้องทายหน้าพ่อป่ะ
หนูมีพ่อคนเดียว
โกโก้ทุกคนมีพ่อคนเดียว
แม่เป็นกำลังใจของหนู และหนูก็มีแม่คนเดียว
ทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
ครั้งที่เราผลประกอบการเราเป็นไงบ้าง
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
แต่ว่าแม่คนหนึ่งที่ลอยเข้ามาในหัวคนแรกที่แบบใช่แน่นอนคือใครรู้ป่ะพี่ปุ่นก็คือพี่ปุ่นใส่วิก อันนี้รู้เลยแม่พี่ปุ่น
แล้วก็มีแม่เบนที่แบบ เป็นที่ตาเป็นใจ
ทำไมหน้าคุ้นๆจังเลยอ่ะดืด
ป๊าป๊าโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกัน
กติกาเหมือนเดิมกับครั้งที่แล้วเลย แล้วก็ถ้าหลอกให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบหน้าพ่อเราผิดตัวเราจะได้อีกหนึ่งคะแนน
อันนี้หลอกไหมแบบ
ไม่มีตัวหลอกแล้ว ไม่มี เพราะว่าไม่มีใครเลิศเท่าปาจิแล้วค่ะไม่ได้
มีเขาเลยแม่ของคุณพัดลิน
โอ้ยอันนี้นี่แม่พี่ใบอ่ะ
ทำไมหน้าเหมือนพี่ใบยังเลยอ่ะ
ยิ้มเหมือนพี่ใบพี่ใบต้องอย่างเงี้ย
ใช่คิดเหมือนกัน
เป็น challenge ที่แบบคนชอบกันเยอะ
ผมก็ชอบ
สนุกใช่ไหม
สนุกดี
เพราะว่าเหมือนเราได้แบบยุ่งเรื่องคนอื่น
อันนี้เรามาร่วมมือกัน
เอ๊ะ
ไอ้โคตรเหมือน
พ่อแป้งปะ
คิดเหมือนกันเลย
แป้งอะ
มีความเหมือนแป้ง
หุ่นว่าใคร
พ่อเราพ่อเรา
คิดว่าหนูไม่รู้หรอกพี่เติมได้
อีกแล้วอีกแล้วเหรอ
ใครแป้งนะ
ใช่
เออเอาจริงบ้านนี่ว่าหน้าเหมือนแป้ง
ความหน้าเหมือนแป้งอ่ะ
แป้งสบตากันหน่อยกลมอุ้ยเหมือนเลย
พ่อบีหรือเปล่า
เนี่ยเหมือนพ่อหนูนะ
เขาเป็นคนเหนือ
พ่อนี่ไม่ได้เป็นคนเหนืออยู่สักที
แทงสวน
ไหน
พ่อพี่เมย์
ตอบ
พ่อแป้ง
พ่อแป้งเชื่อนี่อยากได้คะแนนเบา
ตอบ
พ่อดูเธอ
พ่อพี่เต๋อ
พ่อของแป้งครับ
หนึ่งสองสาม
พ่อแป้ง
หน้าเหมือนพี่มากเลยพี่เต๋อส่วนใหญ่คนจะหน้าเหมือนพ่อ
จริงเหรอวะ
พ่อแป้ง
ไหนบอกว่าเราจะร่วมมือกัน
โอ้โหพี่ปุ่นพอแป้งเชื่อนี่อยากได้คะแนนเบา
อะไรของพ่อพี่วะนี่
เอ้ยผิดหมดแล้วกู
พ่อดูเธอ
กูไม่ได้ให้มึงโค
เฮ้ยตามใครอ่ะ
เขาตามหาหัวใจอีกครึ่งดวงปะวะเออแบบนี้
ใครที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดบ้างอ่ะ
อ๋อพ่อรู้เธอหรือเปล่า พ่อนี่ไม่ได้เป็นคนเหนืออยู่สักทีเติร์กไหมอ่ะ
ถ้าทางไปเจอก็แสดงว่าพ่อดูเธอ
พอทำท่าแล้วพี่เมย์เดือดขึ้นมาเลยเว้ย
กูไม่ได้ให้มึงโค
พ่อพี่เมย์บอก
เป็นคนอารมณ์ดีอ่ะ
อ่าแล้วใครอารมณ์ดีอ่ะ ไม่ใช่พี่ปุ่นแล้วหนึ่งอ่ะที่อารมณ์ดี
หนึ่งสองสามพ่อ
บี
ใช่หนูก็คิดอย่างนั้น
คิดว่าพ่อพี่เมย์ดูดิ
ไม่ใช่พ่อเมย์เป็นคนจีน
พ่อพี่เมย์ครับ
หนูขอตอบพ่อพี่แป้ง
พ่อรูเทอร์ค่ะ
รูเทอร์ด้วย
เพราะว่ารูปนี้อยู่ที่ไหน เชียงใหม่
พ่อนี่ไม่ได้เป็นคนเหนืออยู่สักที
ไม่ไม่ได้อยากรู้พ่อใครนะอยากรู้ว่าคุยกับใครจะพูดว่าอะไรอยู่ถามพ่อให้หน่อย
เดี๋ยวก็ไปถามพ่อให้
หัวใจครึ่งดวงเขาเจอหรือยัง
พ่อเมย์พ่อเมย์ไม่ใช่พ่อเมย์เป็นคนจีน
อุ้ยหล่อมากใครอ่ะ
จมูกพุ่งมากอ่ะ
เออจมูกพุ่งมากเหมือนทำเลยอ่ะ
ไออีเป้าจมูกโด่ง
อีฟโด่งมาก่อนเปล่า
แต่ถ้าเกิดมันจะพีคมากถ้าลูกออกมาเราดั้งแมบอ่ะ
จมูกโด่งมากของเราคือไม่ค่อยมีจมูกโด่งทั้งนั้นเลยอ่ะของเราคือไม่ค่อยมีจมูกโด่งทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใบ
ฮะพี่ใบโด่งใช่ปะไม่อ่ะไม่ใช่พี่ใบอ่ะ
พ่อพี่ปะเนี่ยอุ้ยหน้าเหมือนพี่อ่ะเอาดีๆอย่ามาหลอกหนู
คนนี้เป็นผู้หญิงผมยาวเพราะว่ามีปลายผมฉลับออกมา
เฮ้ยพ่อนุก
ใช่
พ่อเติร์ก
อีเตอร์แต่แต่อีเตอร์มีน้อง
ใช่
อีเตอร์มีน้องสาวซึ่งชื่อใบตอง
พ่ออีฟ
พ่ออีฟไปพ่ออีฟก่อน
พ่อพี่อิม
พ่อพี่เมย์ไป
แสดงว่าพี่เมย์ได้แม่แน่เลยแสดงว่าพี่เมย์ได้แม่แน่เลย
พ่อเตอร์ครับ
พ่อผมเอง พ่อหล่อนะหล่อมากเลย
โอ้ยหืมโอ้ยหืมจะเลิกคุยทั้งอำเภอบอกเลย
จมูกโด่งทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะอีฟอะ
เออแล้วทำไมมันต้องไปทำวะ
จริงๆมันไม่ต้องทำจมูกแล้วนะคือพ่อมันให้มาเยอะมาก
ใช่เมื่อก่อนมันน่ารักอยู่แล้ว เดี๋ยวมันไม่พอใจไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พ่อหล่ออ่ะ จีบได้เปล่า
แล้วทุกคนพูดอย่างนี้พ่อหล่อพ่อหล่อแต่ไม่มีใครเอามาลิงก์กับหน้าลูกเลย
ใช่ หุ่นเสียมาก
พ่อเต๋อพ่อเต๋อ
พ่อเบนเปล่าดูสูงโปร่ง
เอาพี่เบนไป
ไม่ไม่ขอวิเคราะห์ก่อน
เราตอบพี่พี่ตอบพี่เมย์ไปแล้วจะตัด choice ยังไงหรือว่าก็ยังไม่นับสองคนนี้
พี่ไม่ต้องมาหลอกหนูหนูว่าหนูรู้แล้ว
อ่ะได้
พ่อพี่ใช่ไหม
ไม่รู้ได้ยังไง
สะดือเหมือนเติมเลยอ่ะสะดือเหมือนเติมเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะดูเติมตอนไหนอ่ะ
ยังไม่ได้ตอบพ่อเบียร์นะ
ถามแหละถามเลย
พี่พ่อพี่ฮิมป่ะ
เออว่าเออหน้าเหมือนพ่อฮิมเลยอ่ะ
อันนี้พ่อพี่ฮิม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 
พ่อพี่เมย์
พ่อเบนแล้วกันครับ
พ่อพี่ฮิมว่ะหนูว่า
ตอบพ่อฮิม
เป็นเจ้าของประเวศยิม
แล้วพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อยิม
พ่อผมเอง
อุ้ยเหมือนแบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
พี่ปุ่นมันเนี่ยพี่ปุ่นเปล่า
แอะ
มีความเหมือนพี่ปุ่นน่ะสระว่ายน้ำมันกว้างมากไหมตอนว่ายตอนที่พ่อโยนลงไปอ่ะ
มีความคล้ายพี่เมย์อ่ะ
หน้าหนุหรือเปล่ากลมกลมหน้าหนุหรือเปล่ากลมกลมพี่เคยเห็นพ่อนุ
ไปเห็นตอนไหนเดี๋ยวก่อน
รอยยิ้มคือใช่มากอะแบบอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแบบเฮ้ย
ถ้าตอบรู้เธอทั้งหมดก็ต้องถูกสักข้อนึง
พ่อพี่ใบพี่สาวว่ายน้ำแสดงว่าต้องไปบ้านคนรวยพี่สาวว่ายน้ำแสดงว่าต้องไปบ้านคนรวย
เขาอาจจะไปเที่ยวก็ได้
มีความสมคล้ายๆเตอร์อีกแล้วอะ
เหมือนแป้งด้วยนะพี่
อ่ามีความคล้ายแป้งเหมือนกัน
เออตอบว่าพ่อนุกแล้วกันครับ
เออมันมีความน่าเหมือนพ่อพี่
เอาแล้วเอออีกแล้ว
พ่อพี่อีฟ
พ่อพี่เมย์
พ่อเต๋อ
พ่อพี่ใบ
เพราะว่าเป็นพ่อตัวเองใช่ไหม
พ่อดูเธอ
พ่อพี่ปุ่น
พ่อหนู
เอ้าพ่อนุก
ว่าแล้ว
ไม่รู้จะหลอกยังไงเลยอ่ะ
แล้วประเด็นคือหนูเคยหนูเคยเห็นหน้าพ่อหนู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โคตรเท่
เหมือนเป็นแบบเอามาจากในหนังหรือ เอ็ม วี อ่ะ
จริง
เหมือนอันนี้เลยอ่ะใจดูมาจาก
พูดพร้อมกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสามพ่อพี่เมย์พ่อพี่เมย์พ่อพี่เมย์
พ่อพี่ใบ
พี่รู้ได้ไง
เฟียส
หนูว่าพ่อพี่เมย์อะ fierce พี่ดูลูกดิ
พี่หนูมองไม่เห็นรูป
เออแต่ละรูปอะคือหามาดีๆได้มั้ย
กูขอด่าเลยคนที่ส่งรูปนี้มาจิตใจมึงหยาบกระด้างมากเพราะอะไรรู้ปะไม่เห็นหน้าเลย
ใครโพสเก่งๆวะในทีมอะ อาจจะได้พ่อมา
แต่งตัวก็คือเหมือนแบบยุคแปดสิบ เจ็ดสิบได้ได้
ข้างๆคือโทรศัพท์เหรอโทรศัพท์แบบหมุน บ้านพี่เคยมี
ลักษณะโง่เฮงของหัวมีความคล้ายพี่ใบ
ไม่เคยเห็นหน้าผากพี่ปุ่นเหมือนกันนะ
น้ำหมากเริ่มต้นตรงนี้
เท่านั้น
หน้าผากก็ได้อยู่นะพี่
แต่ทำไมนี่คิดว่าเป็นพ่อเบนก็ไม่รู้อะพี่ดูหน้าผากความดกของคิ้วของหนวด
เออพ่อเบน
เอ้า
พ่อพี่ใบ
งั้นตอบพ่อพี่ใบด้วยครับ
แม่ แม่ จะหลอกอ่ะดิ
พ่อพี่ใบ
พ่อเบนนี่หว่า
พ่อพี่ใบ
พ่อหมา
อ่ะพี่ใบตอบพ่อมาร์ค
พ่อพี่
แม่ เห็นไหม โง่เฮงมันได้พี่ใบ เฮ้ย เท่นะเนี่ย
อ้าว
เท่นะเนี่ย
อ้าว
พ่อบีบอกว่า
ไม่ใช่หรอ
พ่อพี่ปุ่นพ่อพี่ปุ่น เฮ้ย พี่ปุ่นพี่ปุ่นพี่ปุ่นพ่อพี่ปุ่นป่ะ
พ่อเบน
มีความเกาหลีอ่ะ
อ่ะตอบก่อนเลยอันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆว่ะ
ทำไมทรงหน้าเหมือนพี่ปุ่นเลยอ่ะ
ไม่กี่ตอบเลย ไม่กี่ตอบเลย
พี่ปุ่นแสดงอันนี้พี่ปุ่นแสดงตอบอันนี้พ่อพี่ปุ่น
พ่อใครอ่ะ
พ่อพี่ปุ่น
หน้าเหมือนพี่ลูเทอร์
ลูเทอร์เหรอ
ใช่
ปุ่นเลย
พ่อเบน ใส่แว่นอ่ะ
โอ้ยอีพ่อใครก็ได้อะถ้าใส่แว่นพ่อพี่เมย์ไหมล่ะ
ใส่แว่นด้วย
หรือบีนะ
เขาคิดว่าส่วนใหญ่อะการที่ใส่แว่นอะมันเกิดขึ้นจากทางทางพันธุกรรม
ปุ่นเลย
พี่ปุ่น
เลย
ใส่แว่นมาเหมือนพ่อเลยเหรอ
พ่อบีแหละ
พ่อพี่ปุ่นพ่อพี่ปุ่น
พ่อพี่ปุ่น
พ่อลูเทอร์ใส่แว่นอ่ะ
เหนื่อยเหมือนกันนะคู่กับพี่อ่ะ
ว่าไป ไมค์ของกูก็สวยดีนะ
เหนื่อยจัง
กูเหนื่อยกับมึงมาก
ขอจานต่อไปเลยค่ะขอแยกไข่ของมันด้วย
อยู่กับเธอแล้วเหนื่อยกับความเรื่อยเปื่อย
เหนื่อยเหมือนกันนะคู่กับพี่อ่ะ
ตอบดิ
พ่อพี่ปุ่น
ตอบแล้วนะ
ตอบ
พ่อพี่ปุ่น เราก็โกหกอะไรไม่ได้เลยอ่ะเราเล่นอะไรไม่ได้แล้วเล่นอะไรแล้วมันดูปลอมไปหมดเลยอ่ะ
เข้าใจ
อุตส่าห์แบบนิ่งแบบ
ตัวการ์ตูนนั้นคือตัวการ์ตูนอะไรวะ
เซเลอร์มูนไง
ใช่ไหม
เซเลอร์มูนแต่เป็นกระเทยเซเลอร์มูนแต่เป็นกระเทย น่ะเป็นผู้ชายใส่ ผู้ชายใส่ดูร่างเนี่ยคือผู้ชายใส่เซเลอร์มูนอ่ะ
ไม่มีแม็กกี้หรอ
ทำไมคิดว่าใครคือแม็กกี้
เด็กที่ใส่เสื้อ
เสื้อแดง
ก็มันเคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็ก
อ๋อใช่ แม่ซื้อ
เสื้อเซเลอร์มูนให้อ่ะ
พ่อเมย์
พ่อพี่เมย์ไหม
เออพ่อรู้ พ่อรู้
ขำอะไรอ่ะขำอะไรอ่ะแม่
คือเด็กผู้ชายทั้งคู่เลยเหรอเดี๋ยวนะ
เอ๊ะแต่โครงหน้าก็มีความแบบอย่างนี้เหมือนพี่ใบนะ อย่าเมื่อกี้ก็หน้าผากเหมือนอันนี้ก็โครงหน้าเลยเหมือนเอง
พ่อหนู
เอาอีกไป
หนูอ่ะคิดอยู่ว่าจำพี่เมย์หรือลูเทอร์เพราะอะไรรู้ไหมหน้าเหมือนลูเทอร์แต่ว่าลูเทอร์ไม่มีพี่น้องและพี่เมย์มี
พ่อพี่หมา
พ่อบี
หนูกลัวว่าเขาจะอุ้มหลานมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรียกผม
พ่อลูเทอร์
พ่อพี่เมย์อะเห็นบอกเจ้าเนื้อเจ้าหนังตอนเด็ก
นกต่อ
อาการออกไหมจะตอบพ่อใครเอาดีๆไม่รู้พ่อใคร
พ่อใคร พ่อพี่เมย์ พ่อพี่เมย์
โอเค เฉลย
พ่อฉัน
ได้ข่าวว่าเคยเจอพ่อคน
เคยเจอแต่ตอนเขาแบบมีอายุแล้วไงอันนี้ตอนวัยรุ่นแล้วประเด็นคือหนูเคยหนูเคยเห็นหน้าพ่อหนู
ใส่ชุดผู้หญิงมาก
มากคือไม่รู้เธอเลยเพราะว่าชุดเป็นผู้หญิงมากชุดเป็นผู้หญิงมาก
ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
จีนมาก
ใครวะเนี่ย
โคตรจีน
อันนี้หน้าแบบหน้าเหมือนเพื่อนที่โรงเรียน
เหมือนโต๊กมากเหมือนโต๊กมากเหี้ยมันพ่อใครวะ
ปากเติร์กคนนี้ปากเติร์กเลยพี่ปุ่นปาก
ทำไมเราต้องอะไรขนาดนั้นนะ
พ่อเติร์กจริงๆพ่อเติร์กพ่อเติร์ก
เหมือนพ่อพี่เตยเหรอ
เหมือนแล้ว
แต่พี่เตยเขาโป๊เข้าไปแล้วอ่ะเขาโป๊ไปแล้ว
มึงเหมือนอีกแล้วมึงเหมือนอีกแล้ว
รู้แล้ว รู้แล้ว
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นอ่ะ
พ่อหนูพ่อหนู
หรือว่าพ่อพี่หนู ตาตีตีตาตีตีที่ปุ่นน่าจะเป็นเป็นคนตาตีเป็นคนตาตี
ตาตี
ตาตีตาตี
หนูอ่ะ
พ่อพี่ปุ่น
พ่อเบนป่ะไม่ใช่ หน้าเหมือนยังไงก่อน
พ่อเธอ ฉันคิดตั้งแต่แรกเลย
คนนี้ปากเติร์กเลยญี่ปุ่น
ทำไมเราต้องอะไรขนาดนั้นนะพ่อดู ฉันคิดตั้งแต่แรกเลย
พ่อพี่หนู
พ่อนุก
เอ้า งง
ทำไมไม่เห็นมีใครหน้าเหมือนพ่อเลยอ่ะทีมเราอ่ะมีกูคนเดียว
พ่อเติร์ก
เออเติร์กไง
พ่อเติร์กจริง
อุ้ยพี่ใบใจดีมากเลยอ่ะ
พี่เติร์กเหรอ
ว่าเหมือนไหมเหมือนไปดู
กูไม่เหมือนหรอวะพี่
ไม่แล้วประเด็นพี่เติร์กเขาสับขาหลอกหนูไปข้อหนึ่งคือเขาตอบเป็นพ่อเขาเขายอมเสียคะแนนอะคิดดูดิ อุ้ย
พ่อใครวะพ่อใครวะ
พ่อบีป่ะ
หรือว่าเหมือนใครเหมือนพ่อพี่ลูเหมือนพ่อพี่ลู
พ่อเริ่มมาแล้ว
พ่อบีอันเนี้ย
ไม่ใช่
หน้าเหมือนเบนซ์อีกแล้วนะ
แหม หน้าอีเบนไม่เหมือนพ่อคนนี้เลยอีดูเทอร์
ว่าจริงๆแล้วจะเป็นพ่อรู้อันนี้เป็นทางที่กำลังจะขับไปเชียงใหม่
พ่อนี่ไม่ได้เป็นคนเหนืออยู่สักทีขอดูใกล้ๆหน่อยนะ
acting เก่ง
พ่อบี
หนูว่าพ่อพี่ลูเทอร์ว่ะ
หนูว่าพ่อพี่ใบอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
เราก็หน้าเหมือนพ่อเหมือนกันแหละ
แต่พี่พี่ตอบบีมากี่ชื่อแล้วอ่ะแต่พี่พี่ตอบบีมากี่ชื่อแล้วอ่ะ
พ่อใครอ่ะพ่อลูเทอร์เหรอ
เราคนเนี้ยหน้าเหมือนพ่อเพื่อนอ่ะพ่อคนเนี้ยหน้าเหมือนพ่อ
เพื่อนชื่อ
เป็นชื่ออะไร
เพื่อนชื่อลูเทอร์
โอเค
พ่อเบน
พ่อมาไป
พ่อบี
พ่อลูเทอร์
เออพ่อลูเทอร์
ตอบพี่ลูเทอร์ไป
ตอบลูเทอร์ครับ
ลูเทอร์
โอเค
ลูเทอร์คู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ พ่อหนูเองค่ะ
ไม่คนนี้คือพ่อลูเทอร์
นั่นเหมือนเพื่อนผมเลย
อันนี้คือตอนวัยรุ่นป่ะ
โอ้ย
หน้าเหมือนแป้ง
เอ้ยพ่อเบนรูปรูปร่างสูงโปร่ง
พ่อเบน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 
พ่ออีฟ
พ่ออีฟ
ดำจริงเหรอ
ยังไม่ทายเบนอ่ะไปพ่อเบน
ดูดูหน้าใช่เปล่า ลองหันข้างนี้ ไอ้ยะ สำเนาถูกต้อง
ตอบครับพ่อเบน
พ่อพี่อีฟ
พ่อเบน
พ่อเบน
ไม่หรอ
ไม่เชื่อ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 ลูกหูตัวเอง
ไหนไม่เคยเห็นไง
พ่อพี่ใบพ่อรถนี่มีเสาอากาศยาวอย่างเงี้ยแสดงว่าเราติดต่อสื่อสารกับคนในวัน
ฉันยังไม่ได้ตอบพ่อใครพุ่งวะ
เธอหายไปสี่พ่อได้อะเพราะว่าตอบแต่พ่อรูเทอร์
พ่อดูเธอถ้าตอบดูเธอทั้งหมดมันก็ต้องถูกสักข้อนึง พ่อดูเธอมาแล้ว
มันจะซ้ำรอยไหมซ้ำรอยเพราะแม่พี่ที่หักตรงรถอ่ะ
แม่ของยายปะ
ยายปอมแปม ตาเหมือนพี่เมย์และแอบเหมือนยายปอมแปมด้วยนี่
ไม่ใช่หรอ
คราวที่แล้วอ่ะแม่เมย์หรือเปล่าวะที่อยู่กับรถอ่ะ
ใช่
นี่ก็เหมือนกันไงพ่ออยู่กับรถเหมือนกัน
มาสู่ลุกดิน่า
พ่อพี่ใบ พ่อพี่ใบ
อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น
คุยกับใคร
หนูตอบเลยเพราะว่าหนูเหลือตัวเลือกเดียวพี่เมย์
พ่อพี่ใบ
รูปเนี่ยต้องติดจากฝาผนังบ้านมาก่อนหรือว่าติดตามตู้เย็นแล้วฝุ่นไล่จับแล้วใครกันจะเอารูปพ่อมาทำแบบนี้ได้อะ
ใครไม่ได้ตั้งแต่บี
พ่อมาร์คหูเหมือนมาร์ค
พ่อพี่ใบเพราะว่าดูทะเบียนรถ
อยากเปลี่ยนอะ
ไม่ได้
พ่อพี่เบนกีกีสลานา
พ่ออีฟแล้วนะครับ
แล้วพ่อปีอยู่ไหน ทุกคนหน้าเหมือนแม่ว่ะ
พี่หน้าเหมือนแม่
พี่หน้าเหมือนแม่แต่แม่สวยจริงแล้วเป็นคนหน้าเหมือนแม่
จ้า ไม่เหมือนเลย
อ๋อไม่เหมือนเลย
ไม่เห็นเหมือนพี่ใบเลย
โอ้คนเมื่อกี้เหมือนกว่า
เออจริง ทำไมพ่อมาเก่าอ่ะแต่พ่อมาหน้าเหมือนมาเหมือนกันนะ
ใช่ไงเหมือน
เฮ้ยทำไมได้แค่นี้อะคะแนนอะ
ฉันจะรักเช่นป้าป้ารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป
ดีใจอ่ะ
งงมาก
ถ้าดูเธอไม่ไม่ทำนิสัยอย่างเงี้ยนี่ก็ตอบได้เยอะเอาพูดจริงแสดงละครได้บ้าบอคอน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยญี่ปุ่นน่ะ
เอาคะแนนอะเราได้พ่อตัวเองเรียกประเด็นคะแนนอะได้ของพ่อตัวเองมาคะแนนนึงอะ
แปลว่าตอบถูกแค่สองข้อ
หลายคนหน้าเหมือนพ่อเหมือนกันนะอีแป้งเนี่ยคือไม่ต้องคิดเลยอ่ะคือใช่เลยรูปแรกก็ใช่แล้วอะไรเงี้ย
แต่เจ็บใจเลยมากที่ตอบพ่อหนูผิดอ่ะแล้วประเด็นคือหนูเคยหนูเคยเห็นหน้าพ่อหนู
เนื่องในโอกาสที่เป็นวันพ่อมีอะไรอยากบอกพ่อบ้างไหมจ๊ะ
อยากบอกพ่อว่าเพื่อนๆเข้าใจว่าป๋าเป็นคนเหนือ ช่วยอัดคลิปส่งมาแล้วบอกหน่อยว่าไม่ใช่คนเหนือ แล้วก็ รักค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้พ่อดูแลตัวเองแล้วก็จริงๆอ่ะพ่อสุขภาพแข็งแรงมากอยากเห็นพ่อลีนอีกครั้ง
เออแบบในรูปเลยป่ะ
เออเหมือนในรูปเพราะว่าถ้าพ่อหุ่นดีอ่ะแล้วผมถ่ายรูปให้พ่อผมว่าผมขายงานให้พ่อได้มากกว่านี้
ขายของเก่งเนาะพ่อหนูนางเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากเขาวิ่งวันละแบบสิบโลอ่ะพี่ทุกวัน
ดีออก
ดีแต่อะไรรู้ไหมหนูบอกว่าพักก่อนเพราะมีวันหนึ่งอยู่ๆนางป่วยแล้วนางเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเลยพี่ขนาดเข้า ไอ ซี ยู วันต่อมานางไปวิ่งอ่ะแล้วเขาบอกให้พัก
ให้พัก
ใช่นางวิ่งจ้าเข้าใจว่ารักตัวเองดูแลสุขภาพมันดีเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่ว่าเวลาพักก็ต้องพักบ้างคุณพ่อ
ใช่เพราะว่าลูกสาวพักตลอดเลย
พูดอะไรอ่ะไม่ค่อยพูดอะไรหวานหวานรักแหละแต่ไม่แสดงออก
รักปานะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนทุกเรื่องครับขอบคุณครับ
ก็อืม
ร้องไห้หรอร้องไห้
ก็เหลือกันอยู่แค่นี้แล้วเนาะไม่รู้พ่อดูหรือเปล่าแต่ถ้าดูอยู่ก็เออช่วยแบบเปิดใจฟังลูกเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยทุกอย่างที่ทำให้ก็เพราะความแบบหวังดีทั้งนั้นอะไรเงี้ยอย่าแบบอย่ารำคาญเลยเนาะก็นี่แหละแม่เขาฝากไว้ก็เดี๋ยวจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับโอเค
เย้จะร้องไห้เลยอ่ะจริงอยู่ๆก็ sensitive
จะร้องจริง
โอ้นี่ก็จะร้องไห้ด้วย
ไม่อยากพูดพูดเราจะร้องไห้ไม่ได้เพราะว่าพ่อเสียแล้วแต่ว่า
จริงเหรอ
แล้วก็สนิทกับพ่อมากรักรักเหมือนเดิมคิดถึงตลอด
อืม
จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขที่สุด
กูร้องไห้ด้วยเลย
ไม่ร้องไม่ร้อง
มันจะร้องอะมันไม่กล้าพูดอะพี่เมย์
ไม่เป็นไรอ่านยังไงไม่ได้อยู่กับพ่อใช่ไหม
มันมีแบบมันมีประโยคนึงที่แบบหนูมันแทงใจมันแทงใจมาตลอดคือแบบในหนูเคยหนูปีที่แล้วหนูเจอวิกฤตครอบครัวหนูเจอวิกฤตแล้วพ่อหนูต้องแบบสั่งให้ทำงานต้องมาทำงานแล้วแบบมาทำงานก่อสร้างเนี่ยเราก็เจอแบบเด็กวัยรุ่นอย่างหนูทักว่าแบบไม่มีลูกหรอกทำไมต้องมาทำงานเหนื่อยๆพ่อมาเล่าให้ฟังแล้วหนูก็แบบมันก็จำมาถึงทุกวันนี้พี่เมย์
อืม
ก็แบบหนูก็จะตั้งใจทำงานหาเงินแบบที่ส่งไปให้เขาวันนี้เขาก็กลับไปทำงานที่บ้านแล้ว
อืม
อุ้ยดึงดราม่าช่วยเลยพี่เมย์
ไม่เป็นไร
ตาม feel
เออ
ไม่เป็นไรไม่ได้ฝุ่นไม่ได้
ไม่เป็นไรนะ
ก็ขอให้ทุกคนรักพ่อมากๆนะคะ
ครับ
ทุกคนมีพ่อคนเดียวนะคะโกโก้
โอเคขอบคุณทั้งสองคนมากจ้า
ทันแล้ว
อุ้ยพี่เรามาซูจริง
ในฐานะที่ตัวเราก็เออปีนี้ได้เป็นพ่อแล้วไง
เป็นพ่อคนแล้ว
รู้สึกไงบ้าง
ไม่ได้นอน ก่อนหน้าที่จะลูกคลอดออกมา ก็มีหลายคนบอกว่าฮิมนอนเยอะๆ ผมก็คิดว่ามันจะไปเลี้ยงยากอะไรขนาดนั้น
ไม่เชื่อ
เออไม่เชื่อโอ้โหมันไม่ยากหรอกลูกเราเลี้ยงง่าย
เออ
มันไม่ยาก
อืม
เท่านั้นแหละโอ้โหหลังจากที่ลูกออกปุ๊บเพื่อนเพื่อนผมคลอดลูกออกมาตามปุ๊บผมบอกเลยมึงนอนเยอะๆนะ
ถ้าน้องเฟเวอร์โตขึ้นเมื่อไหร่อ่ะจะให้มาเป็นตู้ซ่อนหมีรุ่นสองรอดูเลย
เออ
ใคร
เดี๋ยวนะรุ่นสองนี่อยู่
ไม่ทันไม่ทันรุ่นแปด
รุ่นแปด
รุ่นแปด
อ่าถ้าจะถึงรุ่นแปดก็ต้องกด subscribe นะครับ
ถูกต้องเฮ้ยเก่งเก่งเก่งสุดยอด
พ่อจะสอนเจ้าเอาไหม ให้นับดาว อยู่บนฟ้าสุขสดใส คือแสงดาว พ่อจะสอนเจ้าเอาไหม